ร้านกะเพราที่มีแต่ใบกะเพราอะค่ะ รสชาติก็คงเป็นรสชาติไม่ไทย เป็นรสชาติอาหารที่มาจากครอบครัวคนจีน เรารักไงอาชีพนี้ไง ก็ถึงบอกไงว่าถ้าเราไม่ทำเราจะทำอะไรกิน
กะเพราหมูตุ๋นค่ะ รสชาติมันก็จะกลมกล่อมน้ำกะเพราก็เข้ากับตัวเนื้อหมูด้วย สามารถ add topping เพิ่มได้เผื่อเราจะอยากกินเห็ดกินซีฟู้ดอะไรอย่างงี้ก็มี
กะเพราหมูกรอบครับไข่ดาวครับก็รสชาติเขาเข้มข้นนะครับแล้วก็รสเผ็ดรสอะไรอย่างเงี้ยคือครบเครื่องเลยครับรสชาติเขาอะครับมันจะแตกต่างกันมันได้ครบสามรสนะครับแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายครับพวกหมูกรอบมีทะเลมีหมูนุ่มมีไข่เยี่ยวม้าอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถทานได้ทุกวันนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหยงนะคะ จิรพัฒน์มนตรีเสวตกุลค่ะ เป็นเจ้าของร้านโคตรกะเพราค่ะ เป็นรุ่นที่สามแล้วค่ะ ร้านนี้เปิดมาประมาณขึ้นปีที่สี่ค่ะ คือเราต้องชอบก่อนในอาหารที่เราทานนะคะ คือไม่ใช่ว่าของตั้งแต่อาม่าจะจะไม่ work นะ แต่อาม่าคือด้วยความที่เขาขายอาหารตามสั่ง เป็นอะไรที่ปรุงเองคนเดียวทุกจาน พอเราเอามาทำตรงนี้ค่ะ เราก็อยากจะมีขยายหลาย ๆ สาขาในอนาคต เราก็เลยต้องทำสูตรขึ้นมาสูตรหนึ่ง ตอนที่เราเริ่มทำตอนแรกเราก็ให้อาม่านี่แหละค่ะมาช่วย ช่วย test ช่วยชิมว่าเอ้ยมันได้หรือยังใกล้เคียงหรือยัง จนกระทั่งมีสูตรหนึ่งสูตร เป็นซอสขึ้นมาของโคตรกะเพราที่ใครผัดก็สามารถผัดได้ แค่คุณรู้วิธีการผัดก็ได้ผัดได้เหมือนกันค่ะหนึ่งคือต้องมีแต่ใบกะเพราอย่างเดียวสองต้องถึงเครื่องถึงพริก แล้วก็แห้งสามอย่างนี้จะเป็นสิ่งที่ลูกค้า feedback กลับมาแล้วชอบแล้วก็กลับมาทานอีก เอกลักษณ์เหรอคะ น่าจะเป็นแม่ค้ามั้งคะ <laughs> ก็กะเพราก็ต้องคงคงต้องมีแต่ใบกะเพราอะเนาะแล้วก็รสชาติก็คงเป็นรสชาติไม่ไทยไม่แหลมน้ำปลาอย่างที่แจ้งไว้ แล้วก็เป็นรสชาติอาหารที่มาจากครอบครัวคนจีน กะเพราหมูตุ๋นก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งมาตลอดตั้งแต่แรก เมื่อก่อนที่ขายอาหารตามสั่งไม่ได้มีขาย คิดกับคุณแม่ค่ะว่าเราอยากจะเพิ่มอะไรสักอย่างที่เป็นแบบ signature จริงๆ แม่เขาชอบทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นทานที่บ้านนะคะ วันนี้คืนนี้ก็เลยลองลองเอาหมูตุ๋นที่แม่เขาทำก๋วยเตี๋ยวอะมาลองผัดกะเพราดู เอ้า work ว่ะ ก็เลยเอาอันเนี้ยค่ะ มาเป็นเมนูพี่ใหญ่ในร้านเลย พอเราเปิดร้านมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยลูกค้ากลับชอบเมนู mix เช่นเบคอนผสมหมูกรอบ กุ้งผสมตับ หรือแหนมผสมหมูสับ เป็นเมนูที่ลูกค้าคิดคิดขึ้นมาเองว่ามันจับคู่กันแล้วมันได้ มันเข้ากันแล้วก็เอามาใส่ในเมนู เป็นเมนูใหม่ขึ้นมา โหพังอ่ะ เอาจริงๆ รอบสามคือพังมากนะ คือรอบรอบหนึ่งอ่ะก็ยังแบบรอบหนึ่งมันยังเป็นอะไรที่แบบว่าไม่เคยเจอใช่ปะมันยังลุ้นนะ รอบสองอ่ะไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่ แต่มารอบสามเนี่ยรู้สึกว่าแบบเหมือนเงินก้นถังก็ไปหมดแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องทำอ่ะ คือถ้าเราไม่ทำก็คิดไม่ออกนะคะ ถ้าสมมติว่าอยู่ๆแล้วร้านกะเพราหายไปก็ไม่รู้จะทำอะไรกินอ่ะ นึกไม่ออกจริงๆ แต่ด้วยความที่แบบก็เรารักอ่ะ เรารักที่ตรงเนี้ยเรารักร้านตรงเนี้ย เด็กๆที่อยู่กับเราน้องๆ ทุกคนก็คือขับเคลื่อนโดยเราอ่ะ คือเราอยู่เราจะแบบเฮ้ยขายไม่ได้เลยว่ะปิดร้าน คือมันก็ทำได้อะแต่แบบแล้วเขายังไงอะเออมันไม่ใช่เราตายคนเดียวมันก็ตายกันหมด กูต้องสู้อ่ะพี่ คือมันมันถอยไม่ได้อ่ะ คือมันถอยมันก็ตายไง ขนาดสู้แล้วมันยังยังพิการเลยอ่ะ จริงๆนะ คือคือขั้นนี้มันต้อง มันไม่มีอะไรที่จะแย่ไปกว่านี้หรอก มันต้องสู้อย่างเดียว สำหรับร้านโคตรกะเพรานะคะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ แต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเปิด เก้าโมงถึงทุ่มครึ่ง แต่วันเสาร์ว่าจะเปิด สิบโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นค่ะ อยู่อารีซอยหนึ่งโครงการ เอ วัน ค่ะ อยู่ในศูนย์อาหารชั้นหนึ่งนะคะ ใกล้สุดก็น่าจะเป็น บี ที เอส อารีค่ะ